ข่าวดีแชร์ได้
ก๊กซิมบี้ จังหวัดระนอง ก๊กซิมบี้ หนึ่งจังหวัด หนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่น ของดีประจำจังหวัดระนอง อาหารท้องถิ่นที่มีความสัมพันธ์กับวิถีคนไทย เมนูนี้มีความเป็นมาของเมนูก๊กซิมบี้ เล่ากันว่าท่านคอซิมบี้ หรือมหาอำมาตย์โท พระยารัศดานุประดิษฐ์มหิศรภักดี คอซิมบี้ณระนอง ได้รับประทานอาหารที่พระนคร แล้วกลับมาเล่าให้ต้นเครื่องทราบ ต้นเครื่องจึงคิดสูตรอาหารตามที่ท่านกล่าวไว้ได้สูตรอาหารใหม่ จึงตั้งชื่อว่าก๊กซิมบี้
กันครับ เป็นเมนูที่คนระนองหลายคนกำลังตามหาว่าหากินได้ที่ไหนกันมากเลยฮะ feel like เอ่อกระเพาะปลาปะครับประมาณนี้นะฮะเอ่อส่วนผสมเนี้ยเวลาตักมาก็จะได้แบบได้ texture ของของเห็ดหูหนูไก่ฉีกนะฮะแล้วก็วุ้นเส้นเวลาเอ่อราดซอสนิดหนึ่งไม่แน่ใจว่าซอสซอสอะไรซีอิ๊วขาวเหรอเออประมาณเนี้ยครับ ทานไปก็โอ้โหมันจะอุ่นๆหน่อยๆเนาะหุยเหมาะกับอากาศข้างนอกมากที่กำลังแบบเย็นๆนะฮะ
ซึ่งปัจจุบันเป็นอาหารในตำนานที่หาทานได้ยาก ไปสัมผัสรสชาติที่หายไปต้องไปที่จังหวัดระนอง